ก็กราบสวัสดีนะครับผมอยู่ช่องแดนแสน ร้ายนะครับผมเออก็จะมาสุ่มโคลาโบ ผ่าพิภพไททันนะครับผม เหลือแค่วันเดียวนะครับผมเพิ่มโอกาสได้รับเอเลนกับรีวายนะครับผม ก็ทางเกมมันแจกยี่สิบตัวผมก็จะประทานให้มันได้นะฮะ ผมก็รับไปก่อนนะครับผมยี่สิบตัวนะครับผม ก็ เดี๋ยวผมก็จะแคปหน้าจอแป๊บนึงนะครับมาดู โอเคครับผมก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็ผมจะมาสุ่มกันนะครับผม ขั้นตอนแรกนะฮะผมจะนับหนึ่งถึงเจ็ดนะครับเอ้ยกดหนึ่งถึงเจ็ดนะสองใช่ปะเอาเอาเน็ตสามสี่ใช่ปะห้าหกเจ็ด เอเลนออก คิดว่าคุณรู้คิดว่าออกเปล่าเอเลนต้องออกให้ผมหรือเปล่า โอ้ย อัศวินชั้นต้นมูล รอบนี้ ผมจะใช้สูตร ไปตี พี วี พี ก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็มาสุ่ม มันจะออกแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์จากการคาดเดาวิเคราะห์จากอาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่า ผมจะตีคนแรงสูงแรง L L ห้าสิบสอง อ่า กดเลยครับ อืม เดี๋ยวก็ บากิกับโอลิเวอร์ผมตัวแบก เชื่อปะรอบนี้เอเลนออกแน่นอนนะฮะ ไม่ต้องพูดพร่ำพำเพอะไรมากขอแค่ตี พี วี พี เสร็จเจอกันนะครับ เอเลนลูกพ่อ เอาแข็ง มันแข็งครับแต่วันนี้ผมก็พัดกลับนะครับผมก็แข็งแข็งตามนะแข็งตามเสร็จแล้วว่าไงครับทีมตรงข้ามเปิดเปิดนี่ เปิดเอ้ยเปิดพายุไฟนะฮะ พายุไฟนะครับแต่วันนี้ก็ตีป้อมผมแตกเอ้ยตีป้อมมันแตกนี่ว่ะน่า สงสัยเน็ตจะไม่ปิงแล้ววะอยู่นี่ด้วยวะ มาครับผม ได้เวลาสุ่ม เอเลนออกเอเลนออกเอเลนออก เอเลนออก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  เอเลนออก โอ้ย เกลือ
เบาๆเฮีย
แมวกวักทองคำมาหาป้าป่ามึงอะ รอบนี้สุ่มแบบไม่คิดเลยมากกดเลย ดูชิวๆแบบตึงๆอ่ะ อืม โอ้ไอ้เชี่ยเกลือชิบหายเลยว่ะ กองมันเกลือจังวะ โอ้ ครั้งสุดท้าย ติดตามครับแค่นั้นแหละ ถ้าคนดูติดตามมันก็จะออกให้ผม โอเคไหม ไปกองก็ติดตามดิ อ่ะแล้วผมก็จะกดไง เอา เอาค้างเอานี่ปิ๊งป่ะ เอา มามามาแล้วมาแล้ว รอบสุดท้ายคาดหวังที่สุด ผ่าไหมผ่าไหม เปียงเปล่าเปียงเปียง
เปี้ยงเปี้ยง
เอเลนออกเปียงรีไว เปียงไอ้โอ้ย คนดูผมบอกแล้วเอเลนไม่ออกเว้ย เฮ้ย อ่ะไงล่ะครับเอเลนไม่ออกครับโอ้ย ไม่อยากแอบเท่าไหร่อ่ะครับ เอเลนออกครับ เอเลนออกครับเอเลนออก เอเลนออกครับเอเลนออกบอกแล้วบอกให้คนดูกดติดตาม ติดตามดิ โอ้โหดีใจ เป็นไงล่ะครับพลังแห่งการกดติดตามคนดู
เรียกไป
ก็ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วครับเอเลน บอกแล้วครับยี่สิบตัวที่ที่ทางเกมมันแจกมา คาดหวังไว้ละต้องได้อยู่แล้ว มันก็เลยให้ออกให้ผมไง อืม อืม คาดหวังแล้วกูก็ไม่ผิดหวังด้วยไง กูมันเก่งไง
ดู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 
ผมก็จะได้ไงอ่ะคุณดูอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมจะไปสุ่มผมจะไปเปลี่ยนไอดีให้คนสุ่มให้คนดูอีกดูอีกไอดีหนึ่งนะฮะ ผมจะมาสุ่มกันเลยครับสุ่ม ผมก็จะมาสุ่มนะครับ เข้า เข้าโค้ดไลน์นะครับ เอาแลกกันแล้ว เข้าโค้ดไลน์เขา เข้าโค้ดไลน์ เอา เอา แล้วผมก็กดตกลงไปที่เรียบร้อย ถ้าไอดีไอดีนี้มีเอเลนสองตัวละ ไอยี่สิบตัวนี่สุดท้ายต้องมีรีวายออกให้ผม รีวายนี่ไงรีวายขึ้นด้วยอ่ะรีวายขึ้นด้วยรีวายขึ้นด้วยอ่า แล้วคนดูคิดว่าออกไหม อ้าวไอดีนี้ก็แจกเหมือนกันครับเราจะมาสุ่มกันเลยนะฮะ ไม่ต้องรอทำทำเพรีรอรีลงรีลาสลงสลาสเลนะครับผม ก็จะมาสุ่มครับอีกดีหนึ่งยี่สิบตัวสุดท้ายผมก็จะมาสุ่มเลยรีวายออกคือจบเลยครับมีเอเดนสองตัวกับรีวายหนึ่งตัว แล้วก็เป็นวันสุดท้ายนะครับที่มันจะออกให้ผมผมกดเลยรีวายออกไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะ อันนี้คือดีลอง ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง เอาเกลือขออีกรอบนึงแล้วกัน รอบนี้ก็ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังเหมือนกันเอาแล้วกูเน็ตปิงเอ้า อ่าแล้วมาแล้ว แล้วกด ก็อาบน้ำนะ
เอาเอาแล้ว
อาบหมดแล้วเหรอ แล้วก็จะมาสุ่มนะครับผมก็จะได้ไหมได้ไหมครับ ได้ไหม ได้ไหม เปี้ยงครับผมก็เกลือครับสาว สาวคีย์บอร์ดโคนี่นะฮะ ก็ไม่ตัวนี้จ่อมากอ่ะผมบอกเลย รอบนี้แบบ สุ่มรีวายดีกว่าเหลือสิบเอ็ดชั่วโมง แบบตู้รีวายนะเนี่ยเออ ผมก็กดเลยนะครับ แล้วออกเปล่าแล้วออกไหม <laughs> แล้วออกไหม เอ้าแล้วปิ๊งอีกอ่าปิ๊งอีก ปิ๊งอีก ค้างไว้เลย ยังไงก็ออก อ่า เคลื่อนน้ำเซลลี่เซลลี่เคลื่อนน้ำโอ้ย รอบสุดท้าย ปาฏิหาริย์เจ็ดครั้งหลวงปู่เข็ม เก้าครั้งแรกแบบจมน้ำไปเลยไม่ต้องเก้าครั้งต่อไปเก้าครั้งต่อไปรอด อ้าวเน็ตปิง เอา ข้าหาเป๊ะมึงกะ เอา เอา เอาเน็ตไม่เสถียรเสถียรอะไรวะ
โอ้เจ็บหลัง
เอา เน็ตปิงอ่ามาละรอบสุดท้ายจะออกไหมเจอกัน ออกแบบรอบนี้ข้ามปะ อ่าเกลือโอเคคนดูจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ก็จะให้ผมทำคลิปอะไรใต้คอมเมนต์นะครับ เอาครับ